ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะขอถ่ายลงถ่ายรูปเนี่ยพยาบาลจะเลยบอกห้ามถ่ายรูปนะคะ
อา
ห้ามถ่ายรูปนะเรื่องขั้นตอนการรักษาห้ามถ่ายรูปแต่ทีนี้มีคุณหมอท่านหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะผ่าตัดแล้วไลฟ์สด
ครับ อืม
ค่ะ
คนก็เลยตั้ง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 การวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมผิดจรรยาบรรณไหมละเมิดหรือเปล่า
เออ มันยิ่งกว่าถ่ายรูปอีกนะ
อ่าคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ฮะที่กำลังไลฟ์ใน TikTok นะครับคุณผู้ชม ผมเข้าเคยเข้าไปล้างแผลนะ
ครับ
ค่ะ
คุณพยาบาลยังบอกเลยนะว่าห้ามถ่ายรูปค่ะ
คือเรานะบางทีจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับเพื่อน หรืออะไรเงี้ย
ใช
บางที
อา
่
ไม่ค่อยกล้าหยิบเลยนะ
ๆๆ
กลัวเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเอาขึ้นมาถ่ายแล้วจะโดนแบบ โดนห้าม โดนตำหนิ
อา
เราก็ เฮ้ยเก็บดีกว่าให้เจ้าหน้าที่สบายใจ
อ่า ถูกไหมเป็นละเมิดสิทธิของเขา
เออ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นคือในห้องผ่าตัด
อืม
ไลฟ์ TikTok อยู่แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมฮะคนเข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์คือไลฟ์สดเลยนะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยคือเป็นคุณหมอคนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ฮะเวลาเนี่ยคือตีสามอ่ะ
เออ
และเป็นบรรยากาศห้องผ่าตัดคนเลยบอกว่าเฮ้ยหนึ่งมันเป็นเคสฉุกเฉินหรือเปล่าสองคือมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนไข้ไหม
ค่ะ
ครับ
ขอคนไข้หรือยังหรืออะไรยังไงนี่แหละครับเพราะว่าถ้าเราไปตามโรงพยาบาลต่างๆเขาก็จะบอกแล้วนะว่าเฮ้ยห้ามนะห้ามทำอย่างงู้นห้ามทำอย่างนี้ถูกไหมฮะพอเรื่องนี้มีการแชร์ออกไปนะครับพลตำรวจตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภานะครับบอกว่าทางแพทยสภารับเรื่องร้องเรียบร้อยแล้วนี่ไปตรวจสอบนะรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบแล้วจะดำเนินการติดตามตรวจสอบตามข้อบังคับจริยธรรมวิชาชีพเวชกรรมของเหตุการณ์นี้ด้วยฮะแต่ทีนี้มีคำถามบอกว่าการไลฟ์ผิดไหมคุณผู้ชมฮะเขาบอกการไลฟ์ไม่ได้ผิดนะแพทย์ไลฟ์ในเชิงวิชาการทำได้
ครับ ผิดไหมอะ? อา
เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ทำได้นะครับแต่ต้องไม่ละเมิดผู้ป่วยซึ่งจะต้องยืนยันว่าได้รับการขออนุญาตแล้ว
เออ
คือผู้ป่วยให้อนุญาตแล้วถึงทำได้
อันนี้อนุญาต
แต่จู่ๆจะไลฟ์เนี่ยเป็นคุณหมอก็ไม่ได้นะต้องขออนุญาตแล้วเหมือนกันนะครับพอเรื่องต่างๆมันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาล่าสุดคุณผู้ชมฮะคุณหมอที่ไลฟ์สดเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวครับทวิตบอกว่าขออภัยด้วยครับเปิดทิ้งไว้เพราะคิดว่าไม่เห็นคนไข้และการผ่าตัดมันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้ระวังให้ดีผมกราบขออภัยทุกท่านด้วยครับด้วยความไม่รู้ครับขออภัยจริงๆ
ครับ อืม ครับ เอออาจจะหมออาจจะลั่นจริง
ค่ะอะ
ๆ แหละ หรือเปล่า?
เอออาจจะลั่นเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะมิฉะนั้นแล้วเอาใครที่ไลฟ์เลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็
ต้องระวังเนาะ
อืม
ต้องระวังนะบางทีเนี่ยผมนะประจำเลย
ค่ะ
ประชุมนี่แหละ
อืม
ลืมปิดไมค์
แต่ แต่ผมว่าตอนนี้นะ
ค่ะ
เสียงขึ้นจมูก
เออ
ไปไป ไปตรวจด้วยนะ
ตรวจ
ของเรามีมามีมาตรการสตูดิโอแบบ zero ไหม
ไม่เพราะเพราะอากาศเย็นผมจะแพ้อากาศ
เราตรวจทุกวัน เราตรวจทุกวัน อ่าเราตรวจทุก
ค่ะ
เออแต่ตรวจ
วัน
ตรวจเพื่อความไม่ประมาท
ผมเซ็ต ตรวจทุกวันตรวจทุกวัน
ค่ะ
อันนี้รักนะแซวเล่น
เออ
เอ้ยไม่แต่ว่าที่ช่องวันของเราเราให้ตรวจกันทุก
ครับ
ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองครั้งอยู่แล้ว
สัปดาห์ อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้